สวัสดีค่ะ สวนป่านันทวันการเกษตรค่ะ มื้อนี้มีหมอลำอยากกินแกงหน่อไม้พะนะ เป็นหยังค่อยว่าหมอลำมาจากบ้านหนองนาคำเสียงอีสานพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ชื่อว่าน้อง
ชื่อน้องกุ๊กไก่นะคะเป็นลูกสะใภ้ของยายไสวบ้านโคกสว่างค่ะ
น้องกุ๊กไก่ ไปหาหน่อไม้กันเลยเนาะ
ได้เลยค่ะ ลงมือกันเลย
ลงมือกันเลย เดี๋ยวนี้เลย 1 นาที
สวยมากเลยค่ะ หน่อไม้ สดๆ จากไร่
ดีงาม ดีงาม
สวนของ
อ้อม อ้อมไปทางหลัง อ้อม
แม่นก สวนนันทวัน
จัด ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ 1 นาที ให้เวลา 1 นาที เอาเลย นำลงไป เอ้ย นี่ เอา นำ นำ 1 นาทีพี่น้อง เอาฟ้าวฟ้าว เออ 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 มีแต่หน่อใหญ่ๆ ไปอีกทั้งหมด เร็วๆ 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 จะได้เหรียญทอง แจกฟรี แจกฟรี ฮิว พี่น้องมาเด้อ เบิ่ง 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 แกงแซ่บ แกงแซ่บ เอาเร็ว 1 นาทีเก็บได้เท่าใดเอาไปค่ะ แจกฟรี แจกฟรี เอาน้องกุ๊กสู้ๆ เร็วๆ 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 เอาต้องเอากอนี้ด้วย อย่าพลาด อย่าพลาด โอเคค่ะ 1 นาทีพี่น้องค่ะ น้องกุ๊กไก่ไปหาต่อแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ เมื่อยบ่อีหล่า เมื่อยบ่
บ่เมื่อยค่ะ
บ่เมื่อยค่ะ ของฟรีม่วนหลาย
โอกาสหน้าจะแวะมาใหม่นะคะ
สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ